ในการจัดการแสดงครั้งนี้เนี่ยเป็นการเปิดตัว วงดนตรีในขณะเดียวกันก็จะเป็นการเปิดหอเปรมดนตรีให้สังคมได้รับรู้ด้วยว่าเรามีหอแสดงดนตรีที่เราเรียกว่าออดิทอเรียมเนี่ยที่ยิ่งใหญ่มากการเปิดตัวครั้งนี้นะจะเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการทั้งวงดนตรีและทั้งตัวหอประชุมด้วยแล้วเราก็จะมีการแสดงประกอบในสองส่วน ส่วนหนึ่งก็คือเนื่องจากเรามีการแสดงมโนราประกอบไปกับวงออเคสตราด้วยนะครับโดย ครูทวนควรยกจะมาเป็นผู้เดียวปี่นะฮะท่านเป็นศิลปินแห่งชาติและจะมีท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ธรรมนิตนิคมรัตน์ซึ่งเป็นศิลปินแห่งชาติสาขามโนราเนี่ยท่านก็จะมีคณะใหญ่ 30-40 คนมาร่วมแสดงท่านจะได้เห็นการแสดงที่ประกอบกันทั้งศิลปะพื้นบ้านและวงออเคสตราแสดงพร้อมกันมีแสงสีเสียงเป็นฉากหลังมีไฟประดับสวยงามอลังการมาก
คือการจัดแสดงครั้งนี้เนี่ยมันเป็นการความร่วมมือของนักดนตรี จาก 5 สถาบันการศึกษาหลักนะครับ ออเคสตราเนี่ยเป็นการแสดงที่ต้องอาศัย ความพร้อมเพรียง การร้อยเรียงการสอดประสานที่ลงตัวของทั้งนักร้องนักดนตรีต่างๆ
โดยหลักการ ครั้งนี้ในที่ประชุมนะครับก็ได้ มองเห็นว่าควรจะเป็นความร่วมมือนะครับระหว่าง มหาวิทยาลัยนะครับและหน่วยงานในพื้นที่นะครับเป็นความตั้งใจนะครับที่ค่อนข้างสำคัญวงการดนตรีใน ของภาคใต้ของจังหวัดสงขลาและของประเทศนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ป๋า อยากให้เกิดขึ้นในภาคใต้ของเราครับผม
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่ได้ ร่วมงานแล้วก็ได้เป็นนักดนตรีของวง SPO มีความเป็นครอบครัวของชาวสงขลา
การที่ทางสงขลาได้จัดตั้งวงขึ้นมาแล้วก็ได้มีกิจกรรมร่วมกัน ทั้งจังหวัดทำให้ผมรู้สึกว่าผมดีใจที่ปัจจุบัน ได้มีวงออเคสตราเกิดขึ้น
ก็ดีใจครับที่เป็นหนึ่งในสมาชิก ซึ่งวงนี้ก็รวบรวมสมาชิกหลากหลายนะครับที่มีความสามารถ
รู้สึกเป็นเกียรติมากนะคะที่ได้มาเล่นร่วมกับคอนเสิร์ตในครั้งนี้ตัวของดิฉันเองเนี่ยเป็นคนจังหวัดยะลานะคะแล้วก็ได้รับเกียรติให้มาร่วมแสดงที่นี่กับทั้งอาจารย์แล้วก็ทุกๆท่านที่อยู่ในจังหวัดสงขลา
ก็เรียนเชิญนะครับก็คิดว่าสงขลาฟิลฮาร์โมนิกที่จะทำการแสดงในครั้งนี้นะครับก็ได้ทำการ เตรียมวงอย่างดีนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์วีรศักดิ์อักษรถึงนะครับได้เตรียมไว้นะครับนักดนตรีทุกคนซึ่งผมเป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับก็เป็นโปรแกรม ที่ดีนะครับที่ทุกท่านสามารถเข้ามาชมได้นะครับ
อยากเชิญชวนทุกคนมาดูคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะครับ เป็นคอนเสิร์ตที่น่าสนใจและผมประทับใจเป็นอย่างยิ่งครับ
การแสดงดนตรีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภูมิภาคใต้นะครับที่จัดมาเพราะจะมีการรวมตัวของนักดนตรีมืออาชีพจริงๆหลายภาคส่วนมารวมตัวกันที่นี่ก็จะเป็นดนตรีที่มีคุณภาพที่สุดก็ขอเชิญรับชมรับฟังนะครับขาดไม่ได้ถือว่าพลาดมากครับผม
ก็อยากจะให้มาดูกันเยอะๆนะคะ เพราะว่าความตั้งใจที่เราซ้อมกันมา 2-3 เดือนนะคะ หรือว่ามากกว่านั้นในตลอดทั้งปีก็ มาชมกันเยอะๆนะคะ
ก็ อยากให้ได้มาชมคอนเสิร์ตกันนะครับผมรับรองว่าว้าวแน่นอนครับเยี่ยมที่สุดของจังหวัดสงขลาครับ
หอเปรมดนตรีคือสะพานเชื่อมโยง ของการสร้างสรรค์ศิลปะ และการแสดงในทุกแขนง ทั้งที่เป็นศิลปะสากล จนไปถึงศิลปะพื้นบ้านศิลปะพื้นถิ่นต่างๆนะครับ กิจกรรมในวันที่ 26 สิงหาคม 2565 สงขลาฟิลฮาร์โมนิกออเคสตรา ก็จะเป็นจุดหมาย เป็นทั้งพื้นที่ ที่ทำให้ผู้คนได้มีโอกาสเสพศิลปะสากลนะครับ แต่ว่าเป็นศิลปะสากลที่สามารถสื่อสะท้อนที่สัมผัสได้ถึงพลัง ความรู้ ความรัก และการกระตุ้นที่ทำให้พวกเราทุกคนสามารถเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการตอบแทนแผ่นดิน เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างสรรค์สังคมที่น่าอยู่บนฐานของการมีศิลปะ และก็การให้ความสำคัญกับศิลปะอย่างคุณมีคุณภาพและก็มีความเข้มแข็งไปด้วยกัน
ในอนาคตเราฝันที่จะเห็นการพัฒนาสงขลาเนี่ยเป็นเมืองอารยะแห่งดนตรี เป็นเมืองที่มีศิลปะวัฒนธรรมอันดีงาม เรามีมโนรา มีหนังตะลุงอะไรซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของคนภาคใต้ของคนสงขลาแล้ววันนี้เราจะก้าวสู่มาตรฐานสากล สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราจะฝากไว้กับชาวสงขลาภายใต้ปณิธานของป๋าเปรมที่ท่านบอกว่าดนตรีเนี่ยท่านบอกดนตรีเนี่ยทำให้ผมมีความสุข แล้วก็ท่านจะมีความสุขมากยิ่งขึ้นถ้าดนตรีเนี่ยส่งผลดีต่อความเจริญของชาติบ้านเมือง
แผ่นดินแห่งนี้นั้นมีค่าล้น ด้วยเลือดของบรรพชน หลั่งล้นรถแผ่นดินไทย จึงควรระลึก สำนึกไว้ในหัวใจ บุญคุณแผ่นดินยิ่งใหญ่ต้องกตัญญูกตเวที